คุณหมอตุ๊กยืนยัน ที่ Dmor Clinic เราให้มากกว่าแค่ความดูดีและความมั่นใจ
เพราะความสบายใจต้องมาคู่กัน มุ่งเน้นการให้บริการด้วยความมีคุณภาพ ซื่อสัตย์ และความสบายใจเป็นหลัก ด้วย สาม หัวใจหลักสำคัญ หนึ่ง พิถีพิถันทุกขั้นตอน ใส่ใจทุกอย่างตั้งแต่การเหลาซิลิโคน ออกแบบทรงจมูกเคสต่อเคส วัดแรงตึงของจมูก ไม่มีนาฬิกาในห้องผ่าตัด และไม่จำกัดเวลาในการทำ
ไม่ดูดีโดนใจคุณหมอไม่ให้ออกมาพบชาวโลกนะคะ
สอง ทุกเคสคือคนสำคัญ เพราะคุณคือคนสำคัญของคุณหมอ หลังทำไปแล้วคุณหมอจะนัดตรวจติดตามอาการอย่างใกล้ชิด สาม ใส่ใจมาตรฐานและคุณภาพ พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีก คุณหมอคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด
ที่ได้รับการรับรองว่ามั่นใจและได้มาตรฐานนะคะ
จริงใจและใส่ใจในทุกๆรายละเอียดแบบไม่เคยหยุดพัฒนา เพราะคุณดูดีได้อีก